สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chanel Chosen นะคะ วันนี้เราก็จะหยิบไอเทมหน้าตามราคาน่าคบหามาให้เหมือนเดิมนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นตุ้มหูคอลเลกชันใหม่ Métiers d'art ยี่สิบเอ็ด เอ นะคะจันจ้าก็เป็นหนึ่งถุงนะคะที่จะมาอวดเพื่อนๆ ก็เป็นตุ้มหูที่กล่องใหญ่กว่าปกตินะคะ ซึ่งเปิดออกมา ก็จะเป็นทรงแบบนี้เป็นห่วงนะคะ เป็นน้องห่วง เอ่อ แบบนี้ อันนี้นะคะต้องไปสองรอบถึงจะได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคู่สุดท้ายนะคะ วันแรกที่เปิดตัวคอลเลกชันไปเนี่ย ได้เห็นคู่สุดท้ายแต่ว่าซื้อไม่ทันนะคะ น้องจากไปต่อหน้าต่อตาวันนี้ไปอีกรอบก็เป็นคู่สุดท้ายเหมือนเช่นเคยนะคะ คือข้อดีเนี่ยหลายคนเนี่ยจะชอบอะไรที่เป็นโลหะไปเลยไม่มีคริสตัลนะ เพราะว่ากังวลเรื่องคริสตัลหลุดแล้วต้องส่งซ่อมรออีกสามเดือน แล้วก็ตัวเนี้ยมันน้ำหนักเบานะคะ เอ่อ วงรัศมีเขาเนี่ยจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยจะสองเซนนะคะ แล้วที่ชอบเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ย เอ่อ แบบห่วงอ่ะมันจะ มันจะ บางครั้งมันจะเนี่ยถึงแค่ถึงแค่แบบหน้าครึ่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรครึ่งครึ่งวงกลมอ่ะ แต่เนี้ยมันเกี่ยวมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะดูเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น แล้วก็ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นแบบ ซี ซี เนาะ เล่นเล่นความ ซี ซี ทั้งอัน อืม เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะว่าน้องเขาจะปังแค่ไหน จำลองเหตุการณ์เพื่อนๆจะได้แบบว่าเก็ต นี่ ก็จะประมาณนี้ ก็คือดูเก๋ๆนะคะ ใส่วันทำงานทุกวันก็ได้ ใส่ไปเที่ยวหรือว่าใส่ออกงานก็ได้นะคะ ก็แบบดูมีสไตล์อ่ะ ดูมี ดูมีอะไร อืม แล้วก็น้ำหนักเบา เบาหูมาก สบายมากนะคะ อืม ส่วนวันก่อนที่ unbox ตุ้มหู คอลเลกชันใหม่ ยังไม่ได้สาธิตจำลองเหตุการณ์ให้ดู เดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นน้องมง น้องมงตัวเนี้ย คุณเอ คุณ เอส เอ บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากมงกุฎของพระนางในพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะคะ กษัตริย์ฝรั่งเศสเนาะ ก็สวยงามมาก อันนี้ ซี ซี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆเห็นภาพ นี่ ใส่ออกมาก็จะแบบ ยังไง เก๋ๆ ดูแบบ ดูมีสไตล์ ดูแบบชิคๆ อันนี้ก็แบบทุกวันก็ได้ไปเที่ยวก็ได้ออกงานก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม คือคอลเลกชัน Métiers d'art เนี่ยมันเขาจะแบบ มันมันแปลว่าศิลปะพื้นบ้านของแบบฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างเป็นงานที่มี detail เนาะ ต่อมาอันนี้นะคะเป็น ซี ซี ที่ใหญ่เป็นชิ้นเป็นอันมากนะคะ แต่ราคาน่าคบนะคะ ไม่ถึง สองหมื่น เอ่อ เมื่อเทียบกับตัวนี้ หนึ่งจุดห้า เซน อันนี้ตัวนี้จะ สอง เซนนะคะ ก็จะแน่นอนยิ่งใหญ่ยิ่งปังยิ่งเด่นนะคะ ตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่แบบว่า คือ ซี ซี อะเนาะ เนี่ยโหใส่มาแล้วก็เด้งเลย เด่น เด่นเด้ง ก็ทุกวันก็ได้ออกงานก็ได้เหมือนเดิมนะคะ คนที่แบบอยากได้คือตัวเดียวจบ ใช้ไปยาวๆทุกโอกาสเนี่ยแนะนำแบบนี้นะคะ อืม สวยอะ แล้วมันดูหวานอะ อืม ต่อมานะคะอีกอันหนึ่ง อันนี้ที่งวดก่อนเอาให้ดูนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด Métiers d'art นะคะ แต่เป็นจัดอยู่ในลายคลาสสิกแล้วล่ะ เขา restock นะคะ ตัวนี้ดังมากเพราะว่าคุณคิมเบอร์รี่ใส่ไปงานมั่นนะคะ แล้วก็แบบใส่กับชุดงานมั่นคือสวยหวานมาก เนี่ย ตัว ซี ซี เขาจะอยู่ที่ หนึ่ง เซนนะคะ ไม่เอะอะ แล้วก็มีตุ้มหู ความยาวตรงนี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซน ก็แบบเหมือน เหมือน คือชอบตุ้มหู Chanel ตรงที่ว่าเขาอะใส่ทุกวันก็ได้ ทำงานก็ได้ เที่ยวก็ได้ ออกงานก็ได้ คือครบจบ เนาะ น่ารักอะ ก็วันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เป็นแบบรีวิวสั้นๆ อัปเดต Métiers d'art นะคะ นี่ สองตัวนี้คือแบบเก๋กูดนะคะ แล้วก็อันนี้คือไม่มีไม่ได้ คือแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันราคาน่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้คือคลาสซี่ตลอดกาล สวยทุกคู่เลย ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ถามได้ที่ Line at Chanel ขีดด้านล่าง Chosen C H O S E N นะคะ หรือว่าตามไปที่ ไอ จี หรือ Facebook Chanel ขีดด้านล่าง Chosen C H O S E N เหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้หาไอเทมที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินใช้ได้ยาวๆมารีวิวให้เพื่อนๆอีก วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ